ครับเราก็มาดูคำสั่งที่หน้าจอของเจ้า ORA Good Cat รุ่น Pro คันนี้นะครับ คำสั่งนะครับที่หน้าจอก็จะมีนะครับ การตั้งค่าตัวรถนะครับเพลงออนไลน์นะครับแล้วก็ ข้อมูลส่วนบุคคล การตั้งค่าระบบ การสื่อสารแล้วก็ Android Auto นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นคีย์ลัดนะครับผม นะครับ เราจะมาอธิบายกันเบื้องต้นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ การตั้งค่าตัวรถนะครับกดเข้าไปนะครับ เราก็มาดูการตั้งค่าตัวรถนะครับกดเข้าไปนะครับจะมีโหมดด้านข้างนะครับก็จะมี5คำสั่งครับการควบคุมตัวรถ ทั่วไปนะครับการควบคุมตัวรถ การขับขี่อัจฉริยะแล้วก็การตั้งค่าการจอดรถแล้วก็ ตั้งค่าอื่นๆนะครับอันนี้เป็น5คำสั่งนะครับเรามาดูคำสั่งแรกนะครับการควบคุมรถทั่วไปนะครับหน้าจอก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะมีโหมดพวงมาลัยนะครับก็จะมีการปรับแบบเบาสบายแล้วก็สปอร์ตนะครับขึ้นอยู่กับการที่ว่าลูกค้านะครับจะขับขี่แบบไหนนะครับว่า ขับสบายๆในเมืองก็เบาๆนะครับขับ สปอร์ตก็คือใช้ความเร็วสูงนะครับสบายๆก็ประมาณกลางๆนะครับส่วนการเปิดไฟหน้านะครับก็จะเปิดตรงนี้นะครับกดไปที่นะฮะ สวิตช์ไฟหน้านะครับอันนี้ก็จะมีคำสั่งนะไฟ แสดงตำแหน่งอันนี้ก็จะมีไฟหน้าขึ้นมากดเข้าไปปุ๊บหน้าจอก็จะปรับด้วยนะครับ นะครับด้านนอกก็จะมีไฟติดนะครับ นะไฟมันเป็นไฟหรี่ๆนะครับ อันนี้ก็นะไฟต่ำ นะครับแล้วก็ ระบบ ไฟหน้าอัตโนมัติอันนี้ก็ดีข้อดีก็คืออาจจะแบบ ปรับตามพื้นที่นะครับเราเข้าอุโมงค์อย่างเงี้ย เขาก็เปิดให้นะครับนะครับถ้าสมมุติว่ากลางค่ำกลางคืนมีหมอกนะครับเราสามารถเปิดไฟตัดหมอกด้านหลังได้นะครับก็เข้าคำสั่งนี้นะครับไฟตัดหมอกด้านหลังก็จะติดขึ้นมานะครับตรงด้านท้ายนะครับของรุ่น Good Cat คันนี้นะครับผมแล้วก็คำสั่งเสียงเนี่ย มันก็จะมีนะครับเป็นคำสั่งเสียงที่ใช้กับเจ้า ORA นะครับอย่างเช่นเราก็ทักทายมันนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งพื้นฐานอย่างนี้นะครับได้เลยนะครับ นะครับที่เช่นนะครับขออธิแสดงก่อนนะครับ สวัสดี ORA นะครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดสลูป
ขอโทษค่ะ ขอพูดอีกครั้งค่ะ
สวัสดี ORA เปิดสลูป
อีกครั้งค่ะ คุณสามารถพูดคำสั่ง น โทรออก หรือเล่นเพลง
อันนี้อาจจะมี ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับก็สวัสดี ORA
ขอโทษค่ะ ฉันยังทำตามคำสั่งนี้ไม่ได้
ต้องคุย
ฉันจะแสดงเมนูช่วยเหลือเดี๋ยวนี้
นะครับพอทำไม่ได้ก็จะมีการแสดงเมนูช่วยเหลือออกมานะครับระบบมือถือควบคุมมีเดียนะครับ นะฮะมันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่าเราควรคุยกับเขายังไงนะครับนะฮะอันนี้นะครับนะฮะ ครับนะครับ นะอาทิเช่นนะครับสวัสดี ORA เปิดสลูป
ขออภัยค่ะ ฉันไม่พบการพยากรณ์อากาศใดๆของอาทิตย์นะ สวัสดีออลล่า
อันนี้ผมใช้คำสั่งผิดนะครับ สวัสดี ORA เปิดสลูป
ค่ะ ฉันกำลังเปิดซันรูฟ
เห็นไหมครับ นะครับ สวัสดี ORA ปิดสลูป
กำลังปิดซันรูฟ
ก็คือเราต้องชัดเจนกับเขานะครับในการสั่งคำสั่งนะครับ ต้องสั่งแบบรวดเลยนะครับ สวัสดี ORA ปิดม่านบังแดด
ได้ค่ะ กำลังปิด
เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว นะฮะอันนี้นิดนึงนะครับสวัสดี ORA เปิดแอร์
ฉันฟังอยู่ ได้ค่ะ เปิดแอร์แล้ว
เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเลยครับผม นะฮะแอร์เปิดแล้วนะครับ สวัสดี ORA ปิดแอร์
โอเคค่ะ ปิดแอร์แล้ว
นะครับ นะครับนะครับ